พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐผู้ซึ่งเคยอยู่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่ยุค3ป.มาตลอด10กว่าปีที่ผ่านมาแต่วันนี้ท่านพ่ายแพ้อย่างหมดรูปปฏิเสธไม่ได้เลยว่าพลเอกประวิตรมีความใฝ่ฝันท่านใฝ่ฝันมากที่อยากจะมีชื่อจารึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ในฐานะนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย สักครั้งหนึ่งในชีวิตก่อนจะตายว่ากันว่าในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งมีคนพาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไปพบนาสมเด็จซึ่งท่านเคยอดีตเป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดยานนาวาที่เขาเรียกว่าสมเด็จยานนาวาซึ่งปัจจุบันท่านเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดโพหรือวัดเชตุพน ในการไปดูหมอครั้งนั้นสมเด็จยานนาวาสมเด็จเจ้าวาดวัดยานนาวาในขณะนั้นซึ่งยังอยู่วัดยานนาวาซึ่งมีชื่อเสียงขจรกระจายกลาไปทั่วทุ่งว่าท่านเป็นคนที่ดูหมอแม่นมากท่านดูหมอให้กับพลเอกประวิตรท่านบอกว่าคุณพลเอกประวิตรนั้นจะได้ครุฑทอง2ตัวในชีวิตครุฑทองตัวแรกที่ได้ไปแล้วคือเป็นผู้บัญชาการทหารบกส่วนครุฑทองตัวที่2นั้นก็หนีไม่พ้นความมุ่งมั่นที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยเหตุนี้ คนใกล้ชิดพลเอกประวิตรรวมทั้งพลเอกประวิตรนั้นก็มีความมั่นใจอย่างมากมายว่ายังไงก็ตามตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้นยังคงจะต้องมาที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งตอนนั้นถึงแม้ว่าเวลาที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ท่านถอยตัวออกจากการเมืองไปให้ชัดเจนแล้วก็มีกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่าพลเอกประวิตรพร้อมวางมือทางการเมือง ตามหลัง2ป.ก็คือป.แรกคือประยุทธ์นายกรัฐมนตรีวางมือป.2คือป๊อกก็คืออนุพงษ์เผ่าจินดาซึ่งคนคนนี้ไม่ต้องการอะไรละเพราะว่าพอการเมืองยุค3ป.จบเขาก็พร้อมที่จะสลายไปกับเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็ไปใช้เงินใช้ทองนะที่ต่างประเทศหรือไปเขาเรียกว่า enjoy life นะไปเดินที่ลอนดอนไปเดินที่อเมริกาท่านบิ๊กป้อมพร้อมวางมือทางการเมืองในขณะนั้นก็มีข่าวมาพร้อมกันแล้วส่งไม้ต่อให้กับป.ที่4น้องชายสุดที่รักอย่างบิ๊กป๊อดหรือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ แต่ถึงแม้มีข่าวอย่างนั้นออกมาก็ไม่เคยมีคำตอบที่ตอบคำถามนี้อย่างชัดเจนนะฮะจากบิ๊กป้อมแต่คนรอบข้างรู้กันดีมาตลอดว่าความฝันที่จะนั่งนายกรัฐมนตรีของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรไม่เคยหายไปจากความตั้งใจที่แน่วแน่และท่านก็มุ่งมั่นมากท่านคิดหาหนทางกลวิธีเล่เพทุบายเพื่อส่งตัวเองเดินตามฝันให้สำเร็จลุเรื่องมาตลอดคือพูดง่ายๆว่าพลเอกประวิตรใฝ่ฝันว่า คุณเศรษฐาทวีสินนั้นจะไม่ได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะว่าทางสายพลเอกประวิตรคิดว่าสวที่อยู่ในมือนั้นและบวกสวสายของตัวเองและสายของลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นมีมากพอที่จะบล็อกคุณเศรษฐาทวีสิน จนกระทั่งช่วงดึกของวันก่อนวันเลือกตั้งนายกรัฐมนตรี ก่อนจะถึงเวลาโหวตนายกคุณเศรษฐาทวีสินลุงป้อมผู้มากบารมีก็ยังไม่ลดละความพยายามถึงขั้นเชิญและเรียกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้องนุ่งนายกรัฐมนตรีเข้าหารือด่วนที่บ้านป่ารอยต่อที่กบดานสำคัญใช้ความเป็นพี่น้องเจรจากันชักชวนให้ไปร่วมรบในเกมการเมืองครั้งใหญ่โดยพลเอกประวิตรหวังว่าสวสายลุงตู่ซึ่งมีกว่า100ชีวิตร่วมมือกันหักหลังพรรคเพื่อไทยไม่หนุนนายเศรษฐาขึ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะทำให้เพื่อไทยนั้นหมดโอกาสไปเพราะว่าการเสนอชื่ออุ๊งอิ๊งนั้นก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าครอบครัวอุ๊งอิ๊งโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณหญิงพจมานณป้อมเพชรนั้นไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมากนะฮะตลอดจนคุณทักษิณชินวัตรเองก็ไม่เห็นด้วยที่ใช้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกด้วยเหตุนี้เนี่ยพลเอกประวิตรคิดว่าถ้าคว่ำเศรษฐาแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าทักษิณและพจมานไม่ต้องการส่งลูกสาวสุดที่รักคือแพทองธารชินวัตรมาเป็นตัวประกันทางการเมืองเป็นนายกรัฐมนตรีท่ามกลางกระแสที่ตกต่ำของพรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้นแล้วพลเอกประวิตรก็หวังจะรับไม้ต่อจากพรรคเพื่อไทยแล้วส่งตัวเองขึ้นนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีอย่างเต็มภาคภูมิถึงแม้อาจจะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลที่เสียงข้างน้อยแต่ขอให้มีสวทั้งสายลุงตู่และสายลุงป้อมแบ็คให้ตัวเองขึ้นมานั้นก็ย่อมเป็นไปได้แต่ท่านผู้ชมครับคนคำนวณมิสู้ฟ้าลิขิตสถานการณ์ไม่เป็นเช่นนั้นพลเอกประยุทธ์ไม่มีความจำเป็นใดๆจะต้องทำตามเพื่อสานฝัน พี่ของตัวเองเนื่องจากว่าพรรครวมไทยสร้างชาติได้รับเก้าอี้สำคัญอย่างกระทรวงพลังงานมากอดเอาไว้แนบอกเรียบร้อยแล้วมีหนำซ้ำแถมคนสนิทอย่างเช่นคุณสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีเชา หรืออาจจะเป็นคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคก็ขึ้นแท่นชิงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกันอย่างที่ชัวร์ยิ่งกว่าชัวร์ เมื่อน้องตู่ไม่ตอบรับเลยก็คือกลับจากบ้านป่ารอยต่อโดยที่พี่เชื้อคือบิ๊กป้อมนั้นพี่ป้อมนั้น ผิดหวังไปหมดเลยพี่ป้อมก็เลยทำให้สถานการณ์ที่บ้านป่ารอยต่อตกอยู่ในสภาพเคร่งเครียดตลอดทั้งคืน ก่อนที่บิ๊กป้อมจะตัดสินใจวัดพลังตัวเองเดิมพันด้วยเก้าอี้นายกรัฐมนตรีด้วยการสั่งสวสายทหารเพื่อนนักเรียนเตรียมทหารรุ่น 6 รวมทั้งสวสายตรงของตัวเองให้งดออกเสียงยังมิหนำซ้ำยังต่อสายหาเหล่าผบ.เหล่าทัพให้ร่วมด้วยช่วยกัน เกมการเมืองเมื่อคืนวันที่ 21 นั้นก็เป็นการเกมการเมืองที่ตึงเครียดเพราะข่าวนี้ก็หลุดเข้าหูพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็เลยรู้ว่าพลเอกประวิตรนั้นเดินเกมแทงข้างหลัง มีความพยายามที่จะทำอะไรอยู่ในช่วงกลางดึกที่บ้านป่ารอยต่อกำลังเคร่งเครียดพรรคเพื่อไทยก็เครียดเช่นกันนะผู้ชมครับจึงเป็นที่มาของการดีลข้ามขั้ว <coughs> ระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาธิปัตย์ก่อให้เกิด16งูเห่าจากพรรคประชาธิปัตย์จากค่ายคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนส่งเข้าประกวด เมื่อมีการทอดไมตรีจากพรรคประชาธิปัตย์ในสถานการณ์ที่เอาแน่นอนกับทหารแก่อย่างบิ๊กป้อมไม่ได้16 เสียงที่พร้อมจะยกมือให้ฟรีๆในตอนนี้แบบไม่มีเงื่อนไขวงเล็บมีคำพูดติ่งออกมาว่ายังไงอนาคตข้างหน้าถ้ามีตำแหน่งเหลือให้พวกผมก็อย่าลืมเก็บให้พวกผมบ้างแต่มีเงื่อนไขอย่างที่ผมเรียนนะฮะว่าปรับครม.งวดหน้างูเห่าประชาธิปัตย์สายนายเฉลิมชัยก็ขอสัก1รัฐมนตรีว่าการและ1รัฐมนตรีช่วยถือเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่มักน้อยมากๆขอแค่ได้เข้าร่วมรัฐบาลก็ยังดีกว่าอยู่ฝ่ายค้านกับพรรคก้าวไกล แล้วปล่อยให้ปูชนียบุคคลอย่างเช่นชวนหลีกภัยบัญญัติบรรทัดฐานซึ่งลงมติไม่เห็นชอบกับการโหวตให้นายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีให้กอดคอกินอุดมการณ์ต่อไป สถานการณ์พรรคพลังประชารัฐย่ำแย่อย่างต่อเนื่องเมื่อต่างฝ่ายต่างวิ่งเข้าหาอำนาจและผลประโยชน์ตัวเองเป็นที่ตั้ง พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกลับไม่ใช่เป็นที่ตั้งอีกแล้วของสำหรับคนพวกนี้ ทหารเอกของลุงป้อมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่เป็นตายร้ายดียังไงในสายตาของสาธารณะแล้วคือคนที่ยืนหยัดต่อสู้ลุงป้อมจะไม่มีวันทิ้งลุงป้อมไปอย่างเด็ดขาดนะฮะทะเลาะกับลุงตู่ ยังไงก็ตามลุงป้อมก็ออกมากลางปีกปกป้องรับเข้ามากับพรรคพลังประชารัฐให้อำนาจเต็มที่ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าวิ่งเต้นพยายามขอตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการรวมทั้งผลักดันเด็กในสังกัดของตัวเองอย่างเช่นไผ่ลิกได้รัฐมนตรีช่วยอีกสักเก้าอี้ส่วนคุณสันติพร้อมพัฒน์เองก็ไม่น้อยหน้าวิ่งแจ้นไปหาผู้มีบารมีในตระกูลชินวัตรทำอย่างไรก็ได้ให้ตัวเองยังมีบุญวาสนาเป็นรัฐมนตรีอีกสักสมัย และผมเชื่อว่าแม้แต่น้องชายอย่างพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณก็ยังมองว่าพี่ชายควรจะวางมือจากการเมืองและเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาสารงานต่อเพราะว่าพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณนั้นก็ได้ล่าสุดค่อนข้างจะแน่นอนแล้วคือได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติจากความพยายามมาทั้งคืน วันที่ 21 ดูเหมือนจะไม่ถึงฝั่ง ฝันเพราะช่วงเช้าอังคารที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมา ที่จะมีการเลือกโหวตนายก มีข่าวลือหนาหูว่าพลเอกประวิตรในฐานะสสบัญชีรายชื่อ จะไม่มาร่วมประชุมในการโหวตครั้งนี้ เมื่อถึงเวลานั้นก็เป็นเช่นนั้นจริง รัฐสภาในวันนั้น 22 สิงหาคมไร้เงาบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ประเด็นอยู่ที่เมื่อการโหวตนายกรัฐมนตรีจบสิ้นลง ความศักดิ์สิทธิ์และความน่ากลัวในอำนาจบารมีของพลเอกประวิตรนั้นก็หมดลงไปด้วย เพราะตัวเลขที่ลงมติไม่เห็นชอบงดออกเสียงฟ้องออกมาทันทีว่ามีจำนวนน้อยนิด แค่ 81 เสียงจากจำนวนสวทั้งหมด 250 เสียง ที่ย้อนแย้งกับคำพูดคุยโวของพลเอกประวิตรเสียเหลือเกิน ท่านผู้ชมครับเมื่อเห็นคะแนนออกมาเป็นเช่นนี้ ก็เลยไม่น่าแปลกใจว่าพลเอกประวิตร จึงไม่กล้ามาร่วมในการโหวตครั้งนี้เพราะถ้ามาก็ไม่รู้จะเอาหน้าไว้ที่ไหน เกมการเมืองในฝั่งเพื่อไทยจริงๆแล้วก็ได้มีการหาทางหนีทีไล่เอาไว้แล้ว เผื่อโอกาสไว้ว่าพลเอกประวิตร จะสั่งพรรคพลังประชารัฐให้โนโหวตทั้งพรรคก็คือหายไปประมาณ30กว่าเสียง หรือ40เสียงยังมีอีก16เสียงของประชาธิปัตย์มาช่วยหนุนอีกทั้งสวสายบิ๊กตู่ก็มีการ confirm ยืนยันว่าไม่มีปัญหาเพื่อไทย ก็จะได้ถือโอกาสตัดพรรคพลังประชารัฐทิ้ง และนำพรรคประชาธิปัตย์เสียบแทน แถมยังได้เก้าอี้เหลือเอามาแจกพรรคอื่นอีก2ตัว แต่ท่านผู้ชมครับการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรคนอย่างร้อยเอกธรรมนัสหรือสันติพร้อมพัฒน์ ซึ่งในทางสาธารณะในทางเปิดแล้วยืนข้างบิ๊กป้อม ผมพร้อมจะตายกับท่าน ท่านไปไหนผมไปด้วย ท่านดูแลผมมาผมไม่ทิ้งท่านอย่างแน่นอน แต่พอเรื่องมาถึงที่นี้ทั้งร้อยเอกธรรมนัสและลูกพรรคไหวตัวทัน พรรคพลังประชารัฐก็เลยไม่มีการแหกข้อเกิดขึ้น ก็เลยจับตาดูว่าใน2วันนี้3วันนี้เพื่อไทยจะสุขสมหวัง ในตำแหน่งนายกแล้วจะเอา16เสียงของพรรคประชาธิปัตย์มาเสียบแทนใครหรือไม่ ซึ่งมีเสียงในพรรคเพื่อไทยเยอะเลยที่ บอกว่าถ้าอย่างนั้นตัดพรรคพลังประชารัฐออกไปเลย ให้เป็นฝ่ายค้านกับพรรคก้าวไกล ซึ่งแน่นอนที่สุดคนที่เสียวสันหลังมากก็หนีไม่พ้น นะฮะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า และคุณสันติพร้อมพัฒน์